มี Toyota Fortuner ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 มาแนะนำนะคะ เครื่องยนต์ 3.0 รุ่นย่อยตัว G ปี 2005 เกียร์ธรรมดา รถสภาพสวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆ น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวใหญ่ไปได้ทุกที่ รถบ้านลำดับที่ 2 เลขไมล์วิ่ง 201,000 กิโล เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 cc เครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดีนะคะ พร้อมใช้งาน เกียร์โฟวิลใช้งานได้ปกติ เลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่ดัง ภายในนะคะเป็นเบาะสีเบจเดิมโรงงาน เบาะสวยสะอาดนะคะ เบาะ3แถวปรับพับได้ เบาะอยู่ครบทั้ง3แถวนะคะ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงทั้งคัน ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุด กระจกขึ้นลงได้ครบทุกบานนะคะ ช่วงล่างดี พร้อมใช้งานต่อได้ทันที คันนี้เสนอขายที่เงินสด 299,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สามารถนัดดูรถและลองขับได้นะคะที่นวมินทร์ซอย 74 หรือโทรสอบถามขนมเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 094-037-8811 สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สนใจมาดูรถลองขับได้เต็มที่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ